ชาวเน็ตพูดถึงเรื่องบ้านมุกทอย ล่าสุดก็มีประเด็นใหม่ออกมาให้หลายคนติดตามอีกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ทางเพจของนายเอนเตอร์เทนโพสต์ข่าวของทอยจีน่ามุก ต่อมาก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถึงเรื่องบ้านของมุกที่ตั้งใจซื้อไว้ให้คุณพ่อ โดยมีการระบุว่าเรื่องบ้านของมุกที่มุกดาวไว้ให้พ่อแล้วทอยอาศัยอยู่ ทอยคืนบ้านให้มุกแล้วหรือยัง เห็นมุกลงสตอรี่ว่าทอยจะยึดบ้านที่มุกดาวไว้ให้พ่อ เพราะช่วยจ่ายค่าบ้านร่วมด้วย ช่วยจ่ายแค่ครั้งเดียว แต่ทอยจะเอายึดบ้านของมุกเป็นของตัวเอง งานนี้ทำเอาชาวเน็ตรายอื่นๆ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม เลยทีเดียวว่ายังไงผู้ชายคนนี้อยากมีใหม่ แต่ไม่ยอมเคลียร์ปัญหากับคนเก่าสงสารมุกมากที่มาเจอคนแบบนี้ ไม่แมนเลยกระทำแบบนี้ คบซ้อนปฏิเสธว่าไม่ได้คุยกับผู้หญิงอีกคน ก็เสียความรู้สึก อีกคนก็เสียใจผู้ชายแบบนี้ ควรเขี่ยลงข้างทางค่ะ เสียเวลาหน้าตายังสวยดูดีหาเอาใหม่ค่ะ แต่สรุปแล้วความจริงจะเป็นยังไง คงต้องรอให้มุกหรือไม่ก็ทอยออกมาชี้แจงอีกทีนะคะ
ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากกด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการรายงานข่าว ถ้าไม่อยากพลาดข่าวร้อนแรงในแต่ละวัน อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ